เอ้ยเหลืออีก3หมุนอ่ะตัวเองเฮ้ยสับปะรดเว้ยสับปะรดเว้ยว้าวก้อนโตอีกแล้วอุ้ยแตกเร็วอ่ะมาดีอ่ะเกมนี้อ่ะ Jungle Delight อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
โยสวัสดีครับทุกๆคนฮะกลับมาเจอกันกับเฮียเข้มสายปั่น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 กันอีกแล้ว <laughs> วันนี้เฮียเข้มอยู่กับ Jungle Delight แห่งค่าย PG นะครับ Jungle Delight นะกระทุน 6,420 บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจำตัวเลขแป๊บหนึ่ง 6,420 บาท ทุนเราหลักพันนะฮะเกินครึ่งหมื่นมานิดหน่อย กับเกม Jungle Delight เกมนี้ bet ต่ำสุดอยู่ที่บาทเดียวฮะ แต่ดูท่าถ้าเป็นบาทเดียวน่าจะได้ยากอยู่นะ เดี๋ยวน่าจะเริ่มต้นผมขอเริ่มต้นที่ bet 7 บาทแล้วกันนะ bet 7 บาทแล้วก็นี้เป็นโหมดเทอร์โบ แล้วก็จำนวนรอบนะฮะ50 รอบดูก่อน ไปเลยลูกพี่ ถ้ามาเร็วเค็มเร็วแตกเร็วก็ได้เลิกเร็วนะเว้ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเกมหนึ่งเลยนะฮะถ้ามันเข้าไวนะเอานี่9 บาทมาแล้ว แต่ลักษณะดูห่างๆนะลักษณะของเกม มาดิมาดิ บก้อนโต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  <laughs> เอาบมาเลยนะฮะผมก็งงนะฮะ2 4 5นะ แตงโมมันเข้านะฮะกำลังดังเลยนะชื่อนี้คุณมั่นใจได้ <laughs> ดังแน่ชื่อนี้จัดไป มา เอ้ยลุ้น scatter 3 ตัวนะเกมนี้ครับไทย scatter 3 ตัว Jungle Delight เป็นแนวผจญภัยในป่านะฮะ เป็นเรื่องของเราในป่าเนี่ย จาก50 รอบแรกยังไม่มานะ ยังไม่โผล่นะผมก็ยังมีกำไรอยู่นะเมื่อกี้มันแตกมานิดเล็กน้อย 6,420 ตอนนี้ได้เป็น 6,448 อยู่นะมาดิก็มาดิครับยังไม่เข้าอีก ก็หมุนไปเรื่อยนะ เกมไม่มีฟรีสปินให้ซื้อก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะฮะ ป้า bet นี้ bet 7 บาทสัก150 รอบนะมันจะเข้าไหม ไม่รู้นะ อีก50มาเลย50รอบแรกผ่านไปแล้วเรายังไม่ได้อะไรอะ ออกเป็นสนักทุนนะฮะตอนนี้เริ่มขาดทุนแต่แดแต่แดแต่แดแต่แจกกล่องปริศนาเว้ยได้อะไรโอ้ได้แค่5 บาทแจกมาทำไมเนี่ย แท้แดอีกไหมโอ้ยัง มันจะแท้แดแจกนี่ฮะ ลุ้นกันลุ้นกัน Jungle Delight นะ เอ้ย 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 แต่แดโยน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 ได้ไหมกล้วยกล้วย yes sir 24 บาทเองโอ้โหมาอีก12เป็น combo ชุด2ทีนะ เอ้ยเอ้ย อยากได้ scatter อะอย่างอื่นไม่ได้อยากได้อะ หมุนด้วยความว่างเปล่า <laughs> ยังไม่ได้อะไรนะตอนนี้นะขาดทุนไป200แล้วเนี่ย มาไม่ถึง3ตัวเลยนะ scatter เข้า2ตลอดเลยคุณผู้ชม โอ้ย จ้าแด เข้าไหมโอ้โหก็ได้แค่7 บาทครับ วาย6 บาท เอ้ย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  ไม่มายังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่นะหมุนมาหมุนมาก็ยังเงียบอยู่นะเนี่ยโอ้ยผ่านไป100 รอบแล้วนะฮะมาดูอีก50 รอบนะ bet 7 บาทนี่150 รอบนะที่บอกไว้นะฮะเล่นประมาณนี้ bet 7 บาท150 รอบ ไม่ได้ก็ทำยังไงย้าย bet สิจ๊ะ เกือบสวยนะฮะ23เว้ย ไม่ออกมาโยนกล่องสุ่มเลยนะ คุณเธอมันเรียกตัวอะไรเนี่ยสล็อตเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ มันชื่ออะไรไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้นะคุณหน้าคุณตาอยู่นะ เคยกินอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่นะยังไม่เคยกินนะตัวแบบนี้ ลุ้นอ่ะ เอ้ย เอ้ย เฉยเฉย เฉยทำไมเป็นจ่าเฉยหรือเปล่าแท้แด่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 กล่องสุ่มกล่องสุ่มเอ้ยกล่องสุ่มเว้ย47เลยใช้ได้ เอ้ยมาดิเฮ้ยมาดิมาดิแท้แด่แท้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 ได้ไรโอ้โหยไม่เท่าไหร่ มาดิ combo มา combo มาลูกพี่ หายไป400แล้วเนี่ยตัง โอ้โหยทำไมไม่เข้าอีกวะ ไปแล้ว โอ้โห นี่ไหนยังไม่มานะแท้แน่150รอบผ่านไปไวเหมือนโกหกเลย9 บาทจ้ะ80รอบ เทอร์โบไปเลย9 บาท80รอบ ขยับ bet ละ มาแล้วค่อยขยับ bet แล้วมาเลยนะฮะ เริ่มเลยมีกำไรหรือเปล่าเดี๋ยวรู้นะ8หมุนของเรา8หมุนของเราได้อะไรดืดดัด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  ไอ้ยาไอ้ยาล็อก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 นะจ๊ะล็อกเป้าไว้ล็อกเป้าไว้ทุกพี่สวยงามไอ้สวยอ่ะล็อกต่อล็อกต่อป่ะล็อกต่อป่ะ เอ้ยเป็นไรแอปเปิลมาแอปเปิลมาเอ้ยมาไหลมาไหลมาล็อกล็อกนะอยากให้ล็อกอ่ะอยากให้ล็อกเยอะๆด้วยโอ้ยยังไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ นี่มันต้องอย่างงี้สิเปียงก้อนโตมาแล้วก้อนโตมาแล้ว133 133จ้ะ เอ้ยเหลืออีก3หมุนนะตัวเองเอ้ยสับปะรดเว้ยสับปะรดเว้ยว้าวก้อนโตอีกแล้ว โอ้ย1,593เลยนี่แตกแล้วนะเนี่ยโอ้โห โอ้ยแตกเร็วอ่ะมาดีอ่ะเกมนี้อ่ะ Jungle Delight อ่ะ โอ้ย1,800แล้ว1,800เลยแตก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 โอ้ยมาเฟืองเข้าไปโอ้โห ไม่อยากพูดเลยว่าแตกไม่แตกนะฮะดูเอานะฮะให้เกมเป็นพยานนะฮะ315นะฮะ เอียก อีกครั้งหนึ่งฮะขอเลขสวยๆขอสวยๆขอสวยๆโถ่เอ้ย โบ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  อีก212 บาทเนี่ย โอ้โหสุดจัดสุดจัดสุดจัด 2,340 เว้ยโอ้ยเด็ดอ่ะ หยุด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  <laughs> แตกแล้วนะ เกมดีแตกเร็วแตกไวนะชอบมากเลยจากทุน 6,400 นะฮะตอนนี้ได้มา 8,291 บาทนะแตกมา 1,800 โอ้โห เกมมันเล่นดีเข้าไวเข้าง่ายมากนะครับคุณผู้ชมนะ ยังไงผมขอฝากด้วยนะฮะ channel เฮียเข้มนะฮะ เฮียเข้มสายปั่นนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Newcleargaming นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แดนตามใจ